สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูซองแดงเล็กๆนี้นะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือ tester ขนาด 6 กรัมนะคะ ซีรีย์ ยู ขนาด 6 กรัม แบบทดลองสวยค่ะ ใน 1 ซองนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูข้างในเลย จะมีครีมอยู่ 3 ตัวนะคะ ก็คือมีกลางวันกลางคืนแล้วก็กันแดด เหมือนกับเซต 10 กรัม จะเป็นแบบนี้ เป็นตลับเล็กๆแบบนี้นะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้ใช้ได้กับ 1 เดือนนะคะ แค่ 1 เซตก็เห็นผลแล้วการันตีเลยค่ะ อันนี้ข้างในจะเป็นแบบนี้ จะเห็นไหมคะ ข้างในจะเป็นแบบเนี้ย อันนี้ก็คือ day cream นะคะ อันนี้คือกันแดด อันนี้คือกันแดด ตลับเล็กๆ ทาแค่บางๆ ไม่ต้องทาหนา อันนี้ก็คือ night cream เนี่ยค่ะ ตลับเล็กๆ ใช้คู่กันนะคะ แบบเนี้ย อันนี้ก็คือเซ็ตทดลองสวย แต่ว่าขวดนี้เห็นขวดเท่านี้นี่คือใช้ได้ 3 เดือนเลยนะคะ อันนี้ใช้ได้เกือบ 1 เดือน เป็นเซ็ตทดลองสวย แต่ว่าใน 1 เซตเห็นผลเลยค่ะ ใช้แล้วสวยทันทีเลย อันนี้เซตละ 190 บาทนะคะ นี้ขวดนี้ 290 บาท ยังไม่รวมส่งนะ สนใจทักเลยค่ะ